ไปดูข่าวที่พัทยากันนะคะ นายกเมืองพัทยาเปิดเวที Tantrarak Show แสดงศักยภาพนักเรียนโรงเรียนตันตรักษ์ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยานะคะ โรงเรียนตันตรารักษ์จัดกิจกรรมการแสดงความสามารถของนักเรียนภายใต้ชื่อ Tantrarak Show เพื่อเปิดเวทีให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพทั้งด้านศิลปะวัฒนธรรม ดนตรี และทักษะทางภาษาต่อสาธารณชนและนักท่องเที่ยวนะคะภายในงานได้รับเกียรติจากนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ โดยมีดร.ทรงฤทธิ์ระดมจินดา ผู้อำนวยการโรงเรียนตันตรารักษ์พร้อมด้วยคณะครู ผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะสำหรับการแสดงนั้นเป็นการผสมผสานศิลปะและทักษะรอบด้าน กิจกรรมครั้งนี้รวบรวมการแสดงที่หลากหลาย ท่ามกลางความสนใจของประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินชมภายในศูนย์การค้าไฮไลท์สำคัญนะคะก็คือการสืบสานศิลปะวัฒนธรรม การแสดงเชิดสิงโตและระบำจีน เนื่องในเทศกาลตรุษจีนค่ะ ถ่ายทอดความอ่อนช้อย ความพร้อมเพรียง และความสามัคคีของนักเรียนได้อย่างงดงามทีเดียว ทักษะด้านสันทนาการและกีฬา การแสดงเชียร์ลีดเดอร์จากนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและประถมศึกษานะคะ สร้างความประทับใจด้วยความสดใสคล่องแคล่ว และความมั่นใจบนเวที และอัจฉริยภาพทางดนตรีการแสดงเมโลเดียน จากนักเรียนระดับชั้นอนุบาล แสดงให้เห็นถึงการส่งเสริมพัฒนาการด้านสมาธิ ประสาทสัมผัสและพื้นฐานดนตรีตั้งแต่เยาว์วัยค่ะ และในช่วงท้ายของงานนักเรียนได้ร่วมกันกล่าวอวยพร เนื่องในเทศกาลตรุษจีน และกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติเป็นภาษาจีน ทั้งนี้กิจกรรม Tantrarak Show นั้นไม่เพียงเป็นเวทีการแสดงความสามารถเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ช่วยเสริมสร้างความกล้าแสดงออกความเชื่อมั่นในตนเอง และพัฒนาบุคลิกภาพของนักเรียน เพื่อให้เติบโตเป็นเยาวชนคุณภาพของเมืองพัทยา และสังคมในอนาคตต่อไป ดร.ทรงฤทธิ์ระดมจินดา ผู้อำนวยการโรงเรียนตันตรักษ์ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะว่า ช่วงนี้ทางห้างเซ็นทรัลพัทยามีการจัดงาน เนื่องในเทศกาลตรุษจีนค่ะ ทางโรงเรียนตันตรักษ์มีนักเรียนที่มีความสามารถด้านภาษาจีน โดยนักเรียนของเรามีการพูดภาษาจีนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ซึ่งในกิจกรรมเนี่ยมีการแสดงภาษาจีนต่างๆ มากมาย แล้วก็ถือเป็นโอกาสดีที่ทางห้างเซ็นทรัลพัทยาเนี่ยให้โรงเรียนตันตรักษ์ได้นำนักเรียนมาแสดงความสามารถในครั้งนี้ค่ะ
จากวันนี้นะครับเป็นวันที่ทางห้างเซ็นทรัลเนี่ยมีการจัดงานที่เกี่ยวกับตรุษจีน แล้วก็ทางโรงเรียนของเราเนี่ยมีเด็กๆนะครับที่มีความสามารถด้านภาษาจีน รวมถึงด้านกิจกรรมต่างๆนะครับ อย่างเช่นเด็กของเราเนี่ยได้รับ speech ภาษาจีนนะครับอันดับหนึ่งของประเทศ แล้วก็ มีการแสดงเกี่ยวกับจีนค่อนข้างเยอะแยะมากมาย เพราะที่โรงเรียนก็มีภาษาจีนด้วยนะครับ ดังนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางโรงเรียนตันตรารักษ์เนี่ย จะนำความสามารถของเด็กๆนะครับของลูกๆตันตรารักษ์ของเราเนี่ยออกสู่สายตาของประชาชนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น เราได้รับโอกาสที่ดีนะครับจากห้างเซ็นทรัลนะครับเราจึงนำเด็กๆมา โชว์ความสามารถครับ
ทีมข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดชลบุรี ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน